วิธี การใส่สายพาน ทำให้ น็อต แน่น ทำให้ น็อตบูท น็อตข้อเหวี่ยงแน่น เราควร ใส่ ชุดคลัตช์ทีหลัง ครับ ถ้าเราใส่ชุดคลัตช์ ก่อนหรือ ชุดก่อนนะ สายพานมันจะอยู่ลักษณะนี้ถ้ามันตึง เราจะใส่ สามนอกเข้าไปขันน็อตยังไงมันก็ไม่แน่นเพราะมันติดสายพานอยู่ มันไม่แน่นก็ทำให้บูทตัวเนี้ย ตาย บูทตัวเนี้ยมันหมุนได้ มันก็ ทำให้ติดแกนข้อเหวี่ยงตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราต้อง ใส่ตัว ชุดคลัตช์ทีหลังแล้วโยกสายพานมาข้างหน้าเพื่อไม่ให้มันติด ครับเนี่ยไม่ให้ติดเราจะได้ หมุน น็อตตัวนี้แน่น ถ้าแน่นแล้วปัญหา บูทติดจะไม่มีหลังเต่าติดจะไม่มี ประมาณนี้ครับ